รอรอเพื่อนได้นะ
รอหน่อยรอหน่อยรอหน่อย
มามา
โอ้โอ้โห ชุดเดียว
แป๊บหนึ่งนะเพื่อนปั๊มยาก่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น
โอเคโอเคเล่นเล่นก่อนเล่นก่อน ไปมาอีกมามา
มามามา
เฮ้ยดูให้บล็อกให้บล็อกให้ เจอเจอเจอศพผมศพหน้าผม เออ
มาดิ
เออเออ
ไอ้แทบยา
ใต้เนิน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 
ยิงก่อนยิงก่อน
แม่มึงเก็บสโมกก่อนมึงเก็บสโมกก่อน
น็อกน็อกน็อก
เหี้ยหลังมาหลังมาไอ้สัตว์
สโมกเลยเทพก่อนที่เราจะไม่มีที่เล่น
สโมก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำแพงกำแพงกำแพง เออ
เย็นลูกเอาเพื่อนกูเหรอ
มีรถเพื่อน
ไปช่วย เอาบ้างเอาบ้าง
ตาย
โอ้ย
ตาย
กูตัวขวาน่าจะโคลตี้ตรงอ่ะ ค่อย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 
เฮ้ยเป็นไงเฮ้ย
เออ
นี่ไง
กูบอกแล้วก็ดังขวามึงก็ไม่ฟังกันเลย น็อกหนึ่ง
สวยสวย
มันจะวิ่งลงหลังเนินด้วยมันอยู่หลังเนินด้วย
แจ้งแจ้ง mark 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 mark
สองเมตรตาย
อยู่ในห้อง
ตาย
สวย
ไหนใจเย็นไหนอย่าล้นไหนอย่าล้นอย่าล้น เออเออ
มันขึ้นตึกขึ้นแล้ว ขึ้นตึกกูเหรอ
ขึ้นตึกกู
ไอ้กูพยายาม cover มันอยู่
น็อกน็อก
แค่แป๊บ
ไหนวะ
จอด เทพวิ่งไปดิ เออวิ่งไปเทพเอาเอาเอา เออตามตาม
หมด
ข้างหลังเจ็บ
พี่ไหนเอาพี่
ตายตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียวมีตัวเดียว
เย้ย เหี้ย
อ่า
เคยเห็นวงเดียวแบบ วงสองแบบเล็กๆ
อ่ามึงบอกไม่มีคนนี่เย็ดโด โอ้
โอ้ยเชี่ยมึงเอากระทะฟาดเลยเหรอ
โคตรเอา
เอากระทะเลยเหรอ เฮ้ย
เฮ้ย
ซ้ำได้ซ้
ดูยังไงก็คุ้ม
ำไหน
ตายไปดิเย็ดแม่
สวย
ตายตายหนึ่ง
มันมันยิงมันยิงกับตี้อื่นอีกมันยิงตี้อื่นอีก
ห้องน้ำ
หมดปะวะหมดปะวะเช็คห้องน้ำเช็คห้องน้ำ
นู่น มีอีกนู่นมีอีกมากูมากู
น้ำอุ้ยฟังดิห้องน้ำก่อน
บันไลเลยนายมึง เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ ขโมยเขาอีกตัว
เล่นแม่
มา
หน้าผม
มันลืมปรับออโต้
ก็มา
งั้นผมตายแล้ว
ตาย
แรงจัด
รถมารถมาจะระเบิดจะระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง
เดี๋ยวอีกตัวออกขวาไปแล้ว
ตาย
ถ้าโนกหูเกินไปแล้วนะพวกมึงอ่ะ
น็อกหนึ่ง
เออ